สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carzanova คลิปนี้เรามาชมทางฝั่งมอเตอร์ไซค์กันบ้างสำหรับพื้นที่ที่เด่นที่สุดคงต้องยกให้กับค่าย yamaha ที่ใช้พื้นที่กว่า 1,000 ตารางเมตร จัดแสดงรถภายใต้คอนเซปต์ Yamaha Smart Connected Life พร้อมทั้งได้เปิดตัวรถใหม่แกะกล่องมาเผยโฉมให้ชมกันถึง 5 รุ่น ส่วนจะเป็นรุ่นไหนบ้าง ตามมาชมกันเลยครับ สำหรับภายในบูธยามาฮ่าได้จัดแสดงในรูปแบบของซีรีส์ โดยแบ่งออกเป็น R Series MT Series Max Series Sport Heritage Adventure and Touring Commuter Marine และ Golf Car รวมถึง Yamaha Music พร้อมเปิดโมเดลใหม่ 5 รุ่น ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันไป ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ครอบคลุมทุก segment ได้แก่ New Yamaha NMAX Connected Premium AT 155cc ทันสมัยด้วย Y Connect และ Traction Control พร้อมด้วย ABS Dual Channel และระบบวาล์วแปรผัน VVA หนึ่งเดียวในคลาสที่มาพร้อมกับราคาเริ่มต้น 87,400 บาท ถึง 91,900 บาท New MT-07 Sport Naked ยอดนิยมอันดับหนึ่งในยุโรป รถบิ๊กไบค์ยอดขายอันดับหนึ่งของ yamaha ในเมืองไทย โดยราคาอยู่ที่ 289,000 บาท X-Max 300 สีใหม่ Premium AT 300cc ยอดขายมากที่สุดในโลก 3 ปีซ้อนกับราคาค่าตัว 172,900 บาท XSR 155 สีใหม่ Sport Heritage 150cc รถสปอร์ตสไตล์คลาสสิก ยอดขายรวมอันดับหนึ่งในเมืองไทย ที่มาพร้อมกับราคา 95,000 บาท และ Fino 125 สีใหม่ ต้นกำเนิดแฟชั่น AT ในเมืองไทย ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดปัง Trendy Trio Set ราคา 47,200 บาท นอกจากนี้ yamaha ยังได้เข้าถึงทุกไลฟ์สไตล์ รวมถึงสร้างความมั่นใจด้วยการรับประกันถึง 5 ปี หรือ 50,000 กิโลสำหรับรถไม่เกิน 500 ซีซี จัดเต็มด้วยข้อเสนอสุดพิเศษมากมายภายในงานบางกอก International Motor Show 2021 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 มีนาถึง 4 เมษายน 2564 ณ อาคาร Challenger Hall 1 Impact เมืองทองธานีครับ